ครับผมครับวันนี้ก็ สวัสดีครับนะครับ ฝากกด ติดตามด้วยนะครับ Facebook นะครับ Facebook ก็หม้อแปลงไฟฟ้า JB ใช้เพื่อหาปลาครับ แล้วก็ YouTube ครับหม้อแปลงไฟฟ้า JB นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเนี่ย พัน หม้อแปลงครับ พันหม้อแปลง1แอมป์มาวันนี้ พันหม้อแปลง1แอมป์นะครับ ก็ เป็น นะ แกน77คูณ ไม่ใช่77ตัวดูอะไรนี่ใช่ไหม66คูณ22ครับ เห็นไหม เป็น1แอมป์นะครับตัวนี้ นี่ครับ66คูณ22นะ ก็เดี๋ยวมา ดูเลยครับ พันหม้อแปลงครับตัวนี้เป็น1แอมป์นะครับ ดูไปด้วยกันครับผมจะเอาลวดเส้นใหญ่นะทีนี้ พันไป29รอบครับ ก็พันให้เต็มตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเริ่มมาเลยครับผมเดี๋ยวคลิปไปยาวครับ ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยนะครับผม นะครับ ผมจะมีคลิปดีๆลงให้เรื่อยๆนะครับ พันไป29รอบนะครับมันก็จะเต็ม ทบ2รอบพอดี นี่ฮะพันไปเลยครับ พันทางไหนก็ได้ครับสำหรับมือใหม่นะครับ ที่เข้ามา เพื่อดูไว้ดูเป็นแนวทางนะครับ สำหรับท่านที่ทำเป็นแล้วก็เลื่อนผ่านได้ครับผม สำหรับคนที่มือใหม่ครับ ไว้ดูเป็นแนวทางนะครับ พอดูแนวทางได้ครับพอไปวิเคราะห์แล้วก็เราไป หารอบใหม่พันดูได้ครับ เพราะรอบลวดพวกนี้ ไม่มีตายตัวครับ เนี่ย พันอาจจะ ไม่ค่อยสวยนะครับ ก็ได้อยู่ประมาณนี้ครับผม จะไม่สวยเท่าไหร่ครับ รอบกลับนะครับกลับมา ก็ให้มันเต็ม2รอบพอดีครับตัวนี้ลวดกดถอยเข้านะครับ ลวดเส้นใหญ่ จะเป็นเนี่ยครับ29รอบพอดีครับ แล้วก็เอาขึ้นมาตรงนี้เลย แล้วก็พันไว้ครับ เรียบร้อยครับ นี่ฮะก็ประมาณนี้ครับ อาจจะดูมืดๆดูไม่ค่อยชัดนะครับเพราะผมถ่ายกลางคืนเลยวันนี้เวลา 3 ทุ่ม แล้วก็ มีแผ่นนี่ครับ รองครับ ตัดลงไปเลย นี่ครับเสร็จแล้วนะ จะไปแบบ ให้เร็วนะครับยังไม่อยากให้คลิปมันยาวครับ กาวร้อนครับหรือจะเป็น ไอ้กาว มาติดอย่างอื่นมาติดก็ได้ครับ ผมใช้เป็นกาวร้อนครับก็ ใช้ง่าย ต่อไปเป็นขดไบอัสนะครับ ผมลวดเส้นนี้ครับ พันเข้าไป33รอบครับ ขดไบอัสมันฮะ แล้วแต่ครับเราลองหาลองคำนวณดูใหม่ได้ครับรอบลวดพวกนี้ไม่มีตายตัวครับ รอบพวกนี้ไม่มีตายตัวครับผม พันไป33รอบนะครับตัวนี้ อาจจะพันไม่สวยขออภัยนะครับ เน้นให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับมือใหม่ก็ดูแล้วก็ไป ลองทำดูได้ครับ กับหม้อแปลง1 แอมป์ครับ ใช้งานนี่หมูหากินแบบสบายได้เลยครับ ประหยัดไฟด้วยครับ1 แอมป์เดินยาวๆสบายๆเลย นี่เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ไป33รอบนะครับ พันไม่สวยไม่อะไรก็ขออภัยทุก ผู้ชมด้วยนะครับท่านผู้ชมด้วย เราไปต่อกันเลยครับเดี๋ยวคลิปยาวครับ ก็เอา แผ่นกระดาษมารองครับ ตรงนี้ผมจะพันทับไป2รอบนะ เดี๋ยวรอบเดียวก็ได้ครับเอารอบเดียวก็ได้ครับ ก็ใช้กาวร้อนครับ มันจะง่ายกว่าครับตอนนี้ ติดมือ โอเคครับ แล้วก็คนเป็น ขดไฟออกครับ ผมจะ ใช้ลวดเส้นเล็กเนี่ยครับ พันไป 225 รอบครับ เดี๋ยวมาพันกันเลยนะครับในคลิปยาวครับ เดี๋ยวนะคือตอนนี้ผมมาแปลงเราจะไปออกตรงนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วแต่เราครับออกฝั่งนั้นก็ได้แต่ผมจะจับอีกหม้อแปลงอีกด้านหนึ่งนะครับ เพราะว่า ผมเอาไปทำหม้อไอ้เนี่ยมันต้องกลับสายเขาเป็นมันตั้งครับแล้วแต่เราออกแบบวงจรครับ อยู่ทางไหนก็ได้ครับได้หมดครับ นะครับมีเสียงรถเสียงอะไรก็ ธรรมดาครับผม นี่ครับผมจะเอาฝั่งนี้เลย เป็นขด ไฟออกนะครับ ของผมจะพัน ออก2เส้นครับไม่ได้ออก3เส้นเหมือนกันครับ แล้วแต่เราครับตรงนี้จะออก3ก็ได้ครับ แล้วแต่การออกแบบวงจรของเราครับ ตรงนี้ไม่มีปัญหาครับ พันไปขดไฟออกนี่ไป225รอบนะครับ อาจจะพันไม่สวยนะครับ พันไม่สวยขออภัยด้วยครับผม ก็พันไปเรื่อยๆครับ เอาที่เราว่าเราทำได้สวยที่สุดนะครับ จริงไม่สวยก็ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานครับ การใช้งานอยู่ที่ ระบบของเราได้ลงตัวที่สุดครับ แต่ถ้าพันให้สวยทำงานออกมาดีมันก็โอเคครับผม งานที่สวยคุณภาพก็ เราไปปรับแต่งหาได้ครับ รอบลวดอะไรครับ แล้วแต่เราสามารถปรับแต่งดูได้ปรับค่า R ค่าอะไรหาดูได้ครับ วงจรพวกนี้ไม่มีตายตัวครับ เป็นหม้อ1แอมป์นะครับผมวันนี้ ถ้าเป็น1แอมป์ที่ผมทำขายผมจะใช้ TR 5 ตัวครับ แบบสบายๆเลยครับ นี่ขดไฟออกผมพันอยู่ที่222รอบนะครับ ก็พันไปเรื่อยๆครับ ถ้าไม่สวยก็ขออภัยด้วยนะครับ เน้นให้เป็นความรู้ครับคลิปนี้ ถ้าท่านที่ ทำไปแล้วก็เลื่อนผ่านได้ครับ ไม่ว่ากันครับ ทำไว้ให้เพื่อ มือใหม่ไว้ศึกษาครับผม แบ่งปันความรู้ไปครับเล็กๆน้อยๆ โอเคครับ แล้วก็มาจบอยู่ตรงนี้ฮะ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ มันอยู่ในคลิปด้วย แต่ก็ใช้งานได้ครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนครับ นี่ครับ ก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ครับ เป็นหม้อ 1 แอมป์นะครับตัวนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็พันแล้วเอานี่ทับได้เลยครับ ปิดแล้วก็เอาไปใส่ แกนเหล็ก ครับก็เป็นว่าเสร็จครับ พันไม่ยากครับลวด หรือว่าเราจะพันมือก็ได้นะครับ พันมือเราก็จะ เหนื่อยตอนเรานับรอบนะครับถ้าคุณ อยากไปลองทำยังไม่มีที่พันหม้อแปลงครับ ก็ไม่ยากครับผมก่อนที่ผมจะทำผมก็เคยลองพันมือมาครับ ผมก็ผ่านมาแล้วครับ สำหรับการเอามือพันแล้วก็ลองทำ มาก่อนหน้านี้ครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมออกมาให้ดูครับ ครับ สบายๆครับไอช่อนไซโลนี่พวกปลาช่อนปลาไหลนี่ สบายครับปลาทั่วไปนะครับนี่กินสบายๆเลยนะครับ นี่ครับมันก็จะฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟออกครับไฟออกของผมจะพันสองเส้น ถ้าเราจะพันสามเส้นแล้วก็เอาไปสัก190แล้วก็ทับอีก35ประมาณนี้ครับ มันก็เป็นไฟสอง step มาเป็น step เดียวก็เป็น6เส้นนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ก็พันไปแล้วแหละลูกนึง ดีคิดได้ผมก็ได้ มาทำคลิปให้ดูครับ โอเคครับผมขออนุญาต นะครับปิดคลิปประมาณนี้ครับก็ท่านใดสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับผมก็เพจ Facebook ก็หม้อแปลงไฟฟ้า JB นะครับใช้หาปลา แล้วก็ YouTube ครับหม้อแปลงไฟฟ้า JB ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด Subscribe ด้วยนะฮะ ก็ถ้ามีคลิป อะไรใหม่ๆครับ หรืออาจจะมีสอนทำอีก หลายๆอย่างครับก็กดติดตามไว้ได้ครับ ขอบคุณมากครับ